นี่นะครับ มาทางนี้ ช่วง สี่ห้า กิโลแรกเนี่ยขอให้ระวังด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ บางหลุมหลุมบ่อๆนะครับคือ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ดูสิมันมีความชื้นตลอดทั้งปีนะครับก็จะคลิปก่อนเนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วแหละที่เนี่ย คือว่า มันจะมี เนี่ยครับตะไคร่น้ำขึ้นหรือพวกคำเมืองอย่างนี้ขี้ไข่คู่นะครับคำเมืองเรียกขี้ไข่คู่ มันจะ ลื่นมาก และที่เห็นก็คือดูดิมันจะมีดูนะครับมันจะมีความชื้นตลอดเพราะว่า มันมันสูงระดับเมฆอะเนาะมันก็จะโดน โดนความชื้นโดนความเย็นเข้ามาเนี่ยครับแล้วก็เนี่ยดูสิเขียวอือเลยนะครับทาง ก็ ถ้ามาไม่ระวังเนี่ย เปิดคันเร่งเยอะหรือว่าเบรกเยอะเนี่ยอาจจะมีเสียอาการ ดูนะทางจะเขียวๆเลย คือเคลือบเคลือบถนนไว้เลยดีกว่า ว่าอย่างนั้นได้เลย ช่วงสี่ห้ากิโลแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าความสูงเยอะนะครับแล้วก็มีความชื้นสะสมเยอะ แต่พอลงไปหน่อยก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มา อ่าบ้านป่าบงเปียงนะครับ หรือว่าจะลงไปแม่แจ่มเนี่ยเขาก็จะรู้กันนะฮะช่วงแรกเนี่ยเขาจะไม่วิ่งเร็วกันเลยจะค่อยๆไหลลงไป แต่ที่จริงทางทางลงอ่าแม่แจ่มมันจะ มันค่อนข้างจะคดเคี้ยวมากนะแล้วก็ชันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันวิ่งเร็วไม่ได้อยู่แล้วครับเส้นเนี้ย ต้องระวังนิดนึง นี่เห็นเห็นส่วนใหญ่นี่ก็คงจะมาเที่ยวบ้านป่าบงเปียงกันเยอะนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะ ของวันหยุดคนอาจจะเยอะสักหน่อยนึง ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่ หน่วยจัดการต้นน้ำในการหน้านี่นิดนึงนะครับ ผมก็จำทางไม่ค่อยเก่งนะ แต่รู้แค่ว่าถ้าเกิดมาจากข้างบนดอยอินทนนท์เนี่ยอยู่ขวานะครับ เอ๊ะมันไม่ใช่สองสามกิโลแล้ววะผมจำผิดเหรอ มันน่าจะ สี่ห้ากิโลหรือเปล่า กว่าจะถึงไอ้บ้านนาขั้นทางเข้านะครับ แล้วจากทางเข้าเนี่ยก็เข้าไปอีกสักสักระยะหนึ่งเหมือนกัน เฮ้ยจำเนี่ยเนี่ยแหละผมบอกแล้วว่าผมขี้ลืมนะครับ นี่ผ่านมาประมาณสี่ห้ากิโลแล้วยังไม่ถึงเลย อ่าถึงละ ป่าบงเปียงนะครับ เข้าไปอีกหก <laughs> เขาไม่เขียนกมนะเขาเขียนเป็นกล คือกิโลเลยเป็นกิโลนะครับไม่ใช่กมกิโลเมตรนะเออ เออเขาท่าดีกว่า หาดิ ก็ อ่า จริงๆเนี่ยคราวแล้วผมมาครั้งหนึ่งผมก็ถ่ายไปแล้วนะครับว่า ทางเข้าเนี่ยมันเล็กนะแต่ว่า เมื่อประมาณแปดเจ็ดแปดปีที่ผมมาครั้งนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ทางแบบนี้เออมันเป็นทางปูน แล้วเข้าไปแค่ประมาณ ทางปูนเข้ามาประมาณกิโลสองกิโลนะครับแล้วหลังจากนั้นคือดินล้วนๆนะครับ แล้วบนนี้ ดินเนี่ยเป็นดิน มันชื้นอ่ะเหมือนที่เห็นข้างบนนะครับก็จะเป็นโคลนก็เละเทะหมดเลยแต่ตอนเนี้ย รถเก๋งรถอีโคคาร์โอ้สบายครับ เนื่องจากว่าทางช่วงต้นเนี่ยสองกิโลสามกิโลแรกเนี่ยลาดยางเข้ามาหมดเลยนะฮะแล้วก็ ด้านในบ้านป่าบงเปียงเนี่ยก็เป็นทางปูน อ่า สบาย สบายเลยเข้ามาก็ติด ถ้าจะมามาเที่ยวเฉยๆก็ไม่มีอะไรก็หาที่จอดจอดนิดนึงอาจจะต้องกายกรรมกันนิดนึงนะเพราะว่า พอเข้ามาถึงด้านในเนี่ยถนนจะแคบแล้วก็กลับรถยากนิดนึงต้อง คนขับขอมีความชำนาญนิดนึงนะครับรถยนต์ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็อาณาจอดดีๆระวังรถไหลตกดอย ครับประมาณนั้น ส่วนใครที่จะมานอนนะครับก็ ติดต่อ หาที่พักหาอะไรก่อนเขามีบ้านเช่านะ แนะนำให้มานอนวันธรรมดานะครับคนน้อยมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย บางทีคนตื่นขึ้นมาแบบ โอ้ยเจี๊ยบ นักท่องเที่ยวแม่ง <laughs> มาถ่ายรูปอยู่ข้างบ้านเนี้ยเออ มันไม่ happy เท่าไหร่นะแนะนำถ้ามามานอนวันธรรมดานะครับ เนี่ยดูทางก็ค่อนข้างลาดชันนะจริงๆรถอะไรก็มาได้นะแต่ขอว่าดูแลรถตัวเองดีๆหน่อยเนาะรถยนต์เนี่ย เบรกนะเบรกนี่สมบูรณ์หรือเปล่าเออดอยอินทนนท์นี่ก็ ใช้เบรกเยอะอยู่นะ เบรกดีพอหรือเปล่าไอ้น้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรกอะไร เครื่องยนต์ฟิตปังขึ้นลงทางชันได้ไม่มีปัญหา ก็สภาพสมบูรณ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ มาได้แน่นอน ก็ลองมีให้สัญญาณกันบ้างนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโค้งที่จุดอับนะครับ บางทีรถก็รถกระบะหรือว่ารถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆที่เขาขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีหน้าเหลื่อมเลนมาบ้างนะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง นี่ก็จะเป็น เป็นเขตอะไรเนี่ย ป่าไม้นะครับ แล้วก็มีน้ำตกแม่ปานหน้าเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นทางปูนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้เนาะ น้ำตกไปทางนี้อีกสองร้อยเมตรนะครับ ป่าบงเปียงไปอีกสองกิโล ก็อย่าสะสมความเร็วข้างในนี้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นทางปูน แต่มันก็เป็นทางปูนที่มีกรวดมีอะไรลอยขึ้นมา เนื่องด้วยว่ามันอยู่ในเขาอะเนาะ แล้วเวลาฝนตกอะไรเนี่ย มันก็ชะ ชะเศษทรายเศษหินดินปูนเลยลงมาจากข้างบนนะครับ ทางก็จะเปื้อนๆหน่อย ก็ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ข้างหลังน่าจะมีขบวนขาดก็ มาเชลต้องมาเกยไม้รอกันด้วยนะครับ ตรงนี้จำได้เลย พอผมเอารถเวอร์ซิสมาติดลมนะครับ <laughs> ตรงเนี้ยเมื่อก่อนนี่ ตรงนี้นี่เป็นแอ่งโคลนใหญ่ๆเลยอ่ะ โอ้โห อ่าเห็นนะฮะเขาจะมีป้ายบอกบ้านพักเนี่ย วิวสามร้อยหกสิบองศาคือ ก็ทำการบ้านนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะมาพักนะว่า จะเอาตรงไหนอะไรยังไงนะ ลองระวังนิดนึงด้วยมากันเป็นบ้านนิดนึงจะ ต้องระวังรถที่มานิดนึง อ่านี่ดีนะ จอดด้านไหนเนี่ยเอาหน้ามาทางนี้เหรอ ไปจอดไหนนี่ไปจอดไหนนี่ มาเลย อ่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เย็นเนาะ
ผมลองจอดปุ๊บ เชี่ยไม่ร้อนเลยอ่ะ
เนี่ยครับเพราะว่าจริงๆแต่เกียร์ขวาไปมันก็จะเป็น เป็นเห็นถึงนาขั้นบันไดแล้วแต่ว่ามันจอดรถยากมากเพราะว่าด้วยรถที่คนมาพักคนที่ไปเที่ยวนะครับทางมันแคบเราก็เลยจะเลือกที่จะ จอดข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปแม่งเลยนะฮะ ง่ายกว่า ก็เราเลือกที่จะ จอด ข้างหลังนะครับแล้วก็ เดินขึ้นมาเอานะ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ชาวเขาที่อยู่ที่นี่จะเป็น คริสเตียนนะครับ ไม่แน่ใจว่าแคทอลิกหรือโปรเตสแตนต์นะเพราะว่ามีโบสถ์ ชาวคริสต์อยู่ที่นี่ ก็ เดินมานี่ก็เหนื่อยนะ ไม่เนี่ยครับจะเห็นบ้านก็ เช็คดูนะว่าเขาให้เช่าอะไรยังไง เนี่ยครับวิวสวยเลย บ้านพักที่ดีๆหน่อยก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนาเลยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นด้านหน้าไป ก็ดูราคาก็ ตะกี้ผมเห็นอยู่ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยนะครับ หลังใหญ่ๆมุ่งถึงพันนั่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 น หลังใหญ่ๆก็จะแพงนิดนึงก็จะมีเนี่ยฮะนักท่องเที่ยวมีรถ คือถ้าเข้ามาข้างในเนี่ย มันจะจอดยากก็ได้เห็นร่องรอยว่ามีรถ ต้องปีนข้างทางกันนะครับ จอดก็เนี่ยครับพอ พอรถคันหนึ่งวิ่งมาเจออีกคันที่สวนมาก็เนี่ยเรียบร้อยเลย ต้อง เบียดเบียดไต่ๆกันนิดนึงนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะ มาถึงก็อย่าเพิ่งเลี้ยวขวาขึ้นมาอาจจะหาเลี้ยวซ้ายหาที่จอดก่อนแล้วก็เดินมาเอานะครับ อ่า พอแล้วมาผมก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้ามา นี่ก็เห็นนักท่องเที่ยวมาเดินเนี่ยนะครับ ต้นข้าวกำลังนี่เลยน่าจะอีกประมาณ เต็มที่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับตอนนี้ข้าวก็ ขึ้นเม็ดมานี่ถึงขนาดนี้แล้ว อีกนิดเดียวก็คงจะทองแล้ว แล้วก็เนี่ยครับด้านหน้าเราจะเห็นเป็นบ้านพักอยู่ประมาณ สามสี่ หลังนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู อาจจะมีสั่นๆอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ขออภัยด้วย อ่า กำลังดีกำลังดี เราจะมีลำธารมาตรงนี้นะครับ อันนี้นี่เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คงไม่ได้เอาไว้อาบน้ำนะ อันนี้ก็น่าจะเป็น บ้านเช่าอ่ะเป็นบ้านพักนะครับ เห็นอย่างเงี้ยก็หลังผมไม่รู้เท่าไหร่นะ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะไม่ถึงพันอ่ะ ดาวบ้านดอยนะครับ ก็ก็ล็อกไว้อะนะ ไม่มีคนเช่า อ่ะ ให้ดูเบอร์โทรนะครับ เผื่อใครอยากจะมาเช่าเนาะ เดี๋ยวลงไปอีก โอ้ยมีเริ่มพลังเริ่มมีคนนะฮะ ก็ คร่าวๆ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ ถ้ามีแขก พักในบ้านแล้วห้ามเข้า โอเค แต่ไม่มีแขกพักนะครับ เราก็จะ ขึ้นมาถ่ายรูปกัน ตากแดดนะฮะ อ่าพาโนรามาพาโนรามา สวยงาม สวยงาม นี่เห็นสมาชิกเขา <laughs> กำลังเดินก้องแก้งก้องแก้งกันอยู่นะครับ นู่นนู่นเลยบ้านพักไล่จากข้างบนลงมา แต่ผมว่าหลังนี้วิวค่อนข้างดี ข้างล่างก็สวยนะครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ก็ น่าจะตัด part หนึ่งที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปทานอาหารกันที่ตัวอำเภอแม่แจ่มนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูเป็น guideline ว่าเออ ถ้ามานาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงเนี่ย หยุดไปตรงไหน เออ มาให้ถูก ถูกยังไง เดินลงมาตรงไหน ตรงไหนบ้านพัก ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ